เป็นผมประเทศไทย
ใส่อ๋อ
โอ้
ผมมันที่หอมตอนนี้
เอ อ
เอ้ยเนาะไหนเสื้อผ้าอีเตย
สิพามา สิพามาเบิ่งห้องเต้ยห้องครูเต้ย
ของเตยอ๋อ
เสื้อผ้าก็สิมีของเบียร์เด้เนาะ
อันนี้เสื้อผ้าจาก
อันนี้ของไผ
แต่ว่าสัตว์
ของตาของเต้ยผู้ใดอยู่นี่แน่เต้ยอันตา
ตรงข้าว
อ๋อหลายคน
จากพี่แม็ก
อ๋อหลายคนอยู่นำกัน
เก็บเสื้อผ้าอ้าย
เก็บเอาเสื้อผ้าอ้ายลงไปเอาถุงมาใส่
เสื้อผ้าอ้ายมีหยังแหน่
เก็บเอาลูก
อันนี้คือสิเป็นของเบียร์เนาะเบิ่งลักษณะ
นี่หยังเนี่ยเก็บมา
แม่นจ้ะ
ป๊า ด
อีเบียร์อยู่ไส
ถามว่า
ใจเห็นอยู่หมองใดบัดนี้
เบียร์
เงินกระเป๋าเงินบ่
ค่ะ
บ่กระเป๋าเงินนั่นพี่เอกเห็นแล้ว
ที่อันกระป๋องเมื่อกี้นี่แหม
ว่างไว้หน้ากระจก
ไว้หน้ากระจก
อืม
แบบว่า
แต่ว่า
บ่มีไผเห็น
ไม่
บ่พี่เอกเขามาเทื่อแรกบ่
ไม่มีใครเห็น
บ่เห็น
เห็น แต่พี่โจเขามาหา
บัดที่นี่พี่โจมาเห็น
มันก็สิรักษาของมันอยู่แหละเนาะ
ก็สิว่าให้อายเจ้าของเห็นผู้อื่นบ่ให้เห็น
อืม
ย้านเขาเอาของเจ้าของ
นี่บ่เตยนอนนี่บ่ค่ะ
บ่เงินเนี่ย
หกคนบ่
นำกันหกคนนั่นนี่
โอ้
นี่แต่นอนข้างล่าง
ตาข้าวอีเบียอีแม็กอีเตย ไปอีกคนหนึ่งตา
นี่ดิ
เสื้อผ้าตัวนี้บ่ได้นี่นั่งเก็บของอ้าย
เออ หาคน
นี่
เออ
นี่บ่เสื้อผ้าเตยบ่
เอาเก็บเอา
ต้องถามเบียร์เนาะ
อาแมนเขาอยู่นำกันเสื้อไผเสื้ออีน้องเสื้ออีน้องผ้าหรือเสื้อตานี่
เบียร์อยู่นี่ล่ะเบียร์
มีตาก
เสื้อตาอันนี้
พอห่มมันอยู่นี่
เก็บเอาของมันหยังเก็บเอาไปใส่รถว่าไม่หยังดอกของ
อ๋อ
ลูกเจ้าของของอ้ายเจ้าของเก็บเอา
อืมใส่สิได้อยู่สำบาย
เอาลองกระเป๋ารองเท้ารองเท้า
ใจ แม่นบ่ละตน
ต้องถามอีเบียไว้ตัวใดตัวใด
ใส่คือว่าเสื้อขาวตัวนี้
แม่นเบียร์สิรู้เลยล่ะ
เบียร์สิฮู้มาถามอีเบียพร้อมว่าคือใส่ตัวใด เสื้อสีเขียวนั่นไผ เออ นี่เด็กเสื้อยีนเด้
เอออันนั้นเสื้อนี่เสื้อเป็นเสื้อไอ้ครูเต้ยเด้อนี่
แม่น
สีเขียวนี่จำได้อยู่
สีเขียวแม่นเพิ่นนุ่งแต่เสื้อนี่
เสื้อลายขาวนี่แม่นบ่ก็ยังเคยเห็นใส่อยู่
แม่นบ่นาง
นี่
บ่แม่นค่ะ
แม่นบ่มันตัวน้อย
มันก็ว่านี่เด้กางเกงวอร์มไผนี่
อีกอันหนึงก็ไออันหนึงก็อยู่พุ่นเด้พวกอันชุดเพชรอยู่ในห้องรีสอร์ทบ้านรีสอร์ทน่ะ มีชุดเพชร มีสเปรย์ มีอิหยังหลายๆอย่างอยู่
ชุดเพชรก็สิไว้หั่นล่ะผู้อื่นใส่
อืม
แม่นจะเอาไปหยังก็ให้ผู้อื่นใส่ตัว
เอาไว้ให้
ไอเบียร์ให้ผู้อื่นใส่เนาะ
เออให้อีเบียใส่ให้ผู้ใดใส่พวกอีแม็กนั่นล่ะผู้ใส่น่ะ โอ้ยนี่ตัวลูกเลยว่ะโอ้โห
เอ้าก็ยังคุยกันได้ดีเดะมื้อปัฐวิกรณ์ก็บ่ได้คิดว่าเพิ่นสิไปไวปานนี้
อือ
ยังคุยกันอยู่เดะ แต่ว่ามื้อหลังจากที่เพิ่นเสียแล้วเนาะ มื้อสิไปรับศพเพิ่นน่ะฝันเดะ
ฝันว่าเมื่อคืน
ฝันผู้แรกเลย
ฝันว่าจั่งใด
ฝันว่า อั่นเต้ยปกติสิคุยกันเนาะเพิ่นสิเอิ้นตัวแทนเพิ่นว่าเต้ย
แม่น
พี่ป๊อบ อั่นเต้ยตื่นขึ้นมาแล้วบ่เห็นผู้ใด รถบัสก็บ่ท่า
โอ้ย
บ่มีผู้ใดจั่งซี้นะบัดนี้โบกคันใดก็บ่จอดจั่งซี้นะบัดพอไปรับศพมื้อนั้นไปรับศพก็เลยไปเว้าสู่พี่โจ้ฟัง บอกว่าเนี่ยเต้ยมาเข้าฝันว่าเต้ยตื่นขึ้นมาแล้วบ่เห็นไผ บ่เห็นรถบัสรถบัสก็บ่ท่าโบกคันใดก็บ่จอดจั่งซี้นะก็เป็นคนแรกที่มาเว้าสู่เพิ่นฟังมื้อที่ไปรับศพยามมื้อเช้านั่นล่ะ
แม่น แม่น
เพิ่นก็จั่งไปสอนขวัญ ก็สินอนหลับไปเลยล่ะมั้งเพราะว่า
หลับไปเลย
แม่นเพราะว่าเราก็ออกจากปัฐวิกรณ์ประมาณตี 3แม่นบ่เต้ยไอ้ต้า
แม่นจ้ะ
เพราะว่ามื้อนั้นพ่อใหญ่วีว่าเต้ยสิไปนำพ่อบ่อั่นเดอะเซิ้ง เต้ยว่าเต้ย
อันกล้องนั่นบ่แม่นกล้องของมันตอนนั้นแม่ซื้อให้มัน
บ่ไปดอกจั่งซี้นะเต้ยสิไปนำรถบัสก็ยังเว้ากันอยู่เดะเพราะว่ามื้อนั้นออกไปหลังร้าน
บ่ไปจั่งใดก็บ่ไป
สว่าเจ้าของไปคนเดียว
ตอนเอิ้น
แม่นเอิ้นเต้ยบ่ไปเต้ยสิไปนำรถบัสก็เว้าอยู่ มื้อนั้นล่ะ ตอนเพิ่นกำลังแยกย้ายสิไป ร้านอาหารต่อซี้นะมันก็ขึ้นไปก็รถคนขึ้นเต็มรถตู้อาญะเลยเดะ แต่ว่าเต้ยบ่ไปนำหมู่ ไปต่อเดอะเซิ้ง เต้ยก็ย่างวนไปวนมาอยู่หลังร้านนั่นล่ะบ่ไปนำหมู่ เพราะว่าไอ้เบียร์บ่ไปว่าซั้นแม่นบ่ เพิ่นเลยบ่ไป
โอ้ยเบียร์ก็น่าสิไปเนาะ เพิ่นว่าเสื้อผ้าเอาไปผู้อื่นนุ่งเด้ออย่าเอาไปให้เขา
แม่นก็ให้เด็กน้อยแจกจ่ายไปเลยเขาสิได้ใส่
อืม เขาสิได้ใส่เพิ่น
ครูเต้ยสิได้ใส่แม่น
แม่น สิได้ใส่ว่าซั่นว่าก็สิลูกหลาน ซุมนี้ซุมนั้นเอาไปก่อนนั่นให้อีเบสอีเบสเอาไปนุ่งเลยไลฟ์สดเอ้ยนุ่งเสื้อครูเต้ยได้นี่ลำอยู่นี่เสื้อลายเพิ่นว่า
แจกจ่ายไป ให้ผู้นั้นผู้นั้นใส่เพิ่นก็สิได้ใส่นำซี้นะ
แม่น
นี่แหละเบียร์ อันใดของครูเต้ยเนี่ย
เบียร์สถานมีอันใดเนี่ย
เราหา ว่ามันจะต้องเอาไป
เบียร์มาแต่กรุงเทพบ่
บ่ครับ อยู่บ้าน
อยู่ไส
ยโสครับ
บ้านใด
บ้านแคนใหญ่
อ๋อบ้านแคนใหญ่บ่บ้านตีนั่นบ่
แม่นครับบ้านเดียวกับพี่ตี๋
อ๋อ
อ้ออันนี้คือ
เอ๊ะเบียร์จบทันอาจารย์ชาติชายบ่ผอ.ชาติชายอะ
บ่เดะครับ
อ๋อบ่ทันเพิ่นย้ายมาคำเขื่อนแก้วก่อน
เบียร์ได้หนีมีบ่
มีอยู่
อันใดแน่
อันนี้ของ
ใส่หม้ออันนั้นหม้อนั่นบัดนี้เนื้อหม้ออบ
รู้นี่กระเป๋า
หม้อนั่นอบขนมปัง
เสื้อผ้าอันใดของครูเต้ยแหน่
อิหยังอะนะ
ลอตเตอรี่
ลอตเตอรี่ผู้ใด
ปลา
ของผู้ใด
ลอตเตอรี่ชุดนี้เขาเปิด
ของเตย
ป๊าดลอตเตอรี่ของครูเต้ยซื้อไว้
เออ
ซื้อไว้
ป๊าด
มันตรวจเราไปเหรอนะ
โอ้ตั้งแต่16กันยา
แต่ปีกายนี่
ป๊าด
ซื้อปานนั้นหลายปานเดือนนี่
16กันยางวดเดียว
งวดเดียว
โหมันตรวจไปเบิ่งตุ๊บเบิดตรวจย้อนหลังก็ได้
ใส่เบิ่งก็ดู
เดี๋ยวมันติ
เพิ่นมันตรวจบ่นี่ ครูเต้ยซื้องวดเดียว16กันยาป๊าดถ้ารวยถ้าถูกนี่มันรวยเลยเด้อนี่
ปา ดมันตรวจเราไปบุ
90 ล้านนี่ เฮีย16กันยาบ่มันซื้อน้อยๆเด้เบิ่งก็ดู โอ้ซื้อหลายอยู่ตัวนี้ ป๊าด อันนี้30อันนี้90ล้าน
ซื้อคักซื้อแน่
อันนี้30งวดเดียวแล้วมันนี่
อืม
อืม
โอ้ซื้อมันซื้อหลายบ่มันซื้อเกือบหมื่นอยู่ตัวนี้ ซื้องวดเดียวเกือบหมื่นแหม อันนี้เท่าไหร่16กันยาอีหลี เป็นปึกเลยเนี่ย
เอาไปตรวจเบิ่ง
อันนี้ของเบียร์เด้เนาะ
แม่น
อันนี้12ล้าน
ซื้อเสื้อ
ซื้อ งวดเดียว
โอ้นี่เดี๋ยวไอเวทถามสูตรมัน
เออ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 
เอา
เสื้อผู้ใดนี่
เสื้อเตย
อ๋อเสื้อเต้ย
ไอ้เบียร์นุ่งบ่เบียร์
เดี๋ยวคือว่าลง มันมักใส่ที่ไหนเด้
มันมักเสือตัวนี้เนี่ย
มักใส่อีหลีตัวนี้
นี่
งวดเดียวแบบเพิ่นซื้องวดเดียวบัดนี้
เสือลาย
แม่มัน
เกือบมันเกือบพอหมื่นพุ่นน่ะ
ใส่เบิ่งกันนะเบียร์
ไอ้เบียร์ใส่เลย
ที่จริงมันมีกางเกงพร้อมได้เบียร์
เดี๋ยวใส่เบิ่งก็เด้อเสื้อครูเต้ย
กางเกงก็มีกางเกงลายนั่นน่ะคือกัน
นี่เด้เสื้อหลายเพิ่นมักใส่นี่ล่ะนี่ล่ะ
นี่ แม่นตัวนี้
เดี๋ยวนี้ก็มักใส่
มักใส่
มักใส่แม่น
เออไอเบียร์นุ่งพอดีเลยเบียร์
นุ่งโหลดเบียร์
เออ
งามกระดอก
เออ เสือมาตามมันได้หนิมันไปอยู่สุขาวดีโอ้ยมันก็ไปอยู่เออนี่
<laughs> ว่ามันสิเป็นอันนี้
เออคือ
สวยอยู่
คือเกาหลี
คือยังผ้าสิ้นนี่เนาะ
กางเกงนั้นก็มีได้หลายจังซี่
แต่มันแบบใส่กับกางเกงมัน
เสือบ่นี่
แม่นแม่นบ่
แม่น แม่น
อันไหนของครูเต้ยเย็บออกมา ก็เอาไปแจกจ่ายให้คนใส่ เพิ่นสิได้ใส่นำ
บอกเบียร์ว่าหยังเกาะ
บอกเมียว่า
บ่
เสื้อผ้าอย่าเอาถิ่มเด้อเพิ่นว่า
เอ้าบอกแต่เหิง
มีแต่ตัวแพงๆบ่ค่ะ
เอาฝันบ่
มันไปเบิ่งเบียร์ไปเบิ่ง
อย่าไปเบิ่ง
เอาติเบิ่งอยู่ไส
ไปเบิ่งอยู่
อยู่บ้าน
ศรีสะเกษ
บ่
แม่น
เพิ่นสิเข้าส่งคนจั่งซี้บ่
แม่นค่ะ
อ๋อ โอ๊ยอยากไปเบิ่งนี่
แต่
เบิ่งอิหยังได้แหน่อยู่หั้น
ไปเบิ่งไงไปเบิ่งอยู่อีกอยู่
เพิ่นว่าเพิ่นสิไปบวชบ่เบียร์
ว่าสิไปบวชบอกว่าเบียถามว่าเอาอยู่ไสนี่ ก็บอกว่าวนเวียนอยู่ห้องนี่นะห้องนี้ล่ะ คนเห็นหลายอยู่เพิ่นว่า
อืม
บัดนี้ก็เลยบอกว่าเอามาเป็นห่วงหยังมีแต่ไปโลดเด้ว่า
ก็ว่าสิไปบวชแล้วว่าติ
บัดก็เลยว่าผ้าไตรก็ได้อยู่เสื้อผ้าก็ได้ แล้วสิไปบวชอยู่วัดนำปู่แล้วแล้วว่า
อืม
ไอ้ห้องเบียร์หรือห้องเราห้อง
ของเรา
เพิ่นว่าเสื้อผ้าเอาแจกคนใส่บ่
แม่นเสื้อผ้าก็มีแต่ตัวแพงๆแล้วว่า
อย่าไปเผาเด้อ
อย่าเอาไปเผาเด้อ เอาไปแจกคนใส่
หมอนก็ไว้นี่ล่ะ ให้เพิ่นหมุนอยู่นี่
อันนี้ห้องเบียร์นี่บ่
บ่แม่น
ของเรา
อืม
เอาเสื้อผ้าไว้ใส่เบิดละ
อันเสื้อผู้ใดสนั่นตัวนั้น
นี่บ่
เออ
อันนี้ก็ของเรา
เบิ่งก็ดูเบิ่งป้ายเบิ่งข้างใน
เสื้อยีนนี่เด้อเบียร์
เสื้อยีนก็แม่น
แต่บ่เห็นพอคอยได้ใส่
อันนี้ก็แม่น
อันนี้เพิ่นเอามาเพิ่นว่าสิมาใส่เพิ่น
เออ
ที่ไหนเอามาให้พี่ใส่ล่ะพี่ว่าใส่
ชุดอีหยัง
คนเอามาจากอันคนชุดแหม ที่เขาจะใส่เต็น
นี่ตัวนี้ก็มักมักเด้อนี่
ใส่เออเออนี่
ขาดแล้วก็มัก
นี่ละตัวนี้ละใส่ดีค่ะ
แม่น
ขาดมันได้ก็ใส่พวกนี้เป็นห้อยเย็บอยู่ เอาเย็บออก
มันมักคัก
อันนี้ก็แม่ เสื้อแดง
เดี๋ยว
มัน
เสื้อ FC
ปัง
เหลือตัวนี้ใหญ่เลยนี่
ผู้ใดเฮ็ดมาให้
ถ่ายรูปเนาะ
FC เพิ่น
FC เพิ่นเฮ็ดมาให้
โอ้นี่เด้อันนี้ตามันนุ่งนั่นน่ะ เดี๋ยวหุ่นสิให้แม่นุ่งเสื้อตัวนี้ แม่เอาไปนุ่งเลยนะ เออ
อันนี้คือเกงเบียร์ด้วยเนาะ
อันนี้เอาเด้อเนี่ย
เอาไปโหลดเบียร์
แล้วก็เก็บไว้ อันนี้
เออนี่ละเสื้อตัวนี้เอาไปให้แม่นุ่งตัวเสื้อ
ขาเรานั่นนี่มันมา
แม่น
ลิงลูกลิง
เจ้าของมีนุ่งตัวใดจะเก่าของบัดนี้
เบียร์ก็เอามันไปใส่ก็สิ
เออ
ใส่อยู่ เสื้อนี่แม่นบ่ฮึ มันของเบียร์
อันนี้ของ อันนี้ของใครวะเรียกว่า
มันเจ้าของเนาะ
ของเรา
แม่นบ่
เออน่ะแม่น
31นี่แม่นบ่
อืม
ใส่31บ่
ใส่31เกงตัวนี้ก็แม่นเลยเนาะ
อืม
เอาไปใส่
อันนี้เป็นเสื้อผ้าครูเต้ยเด้อ
นี่นะเอาเสื้อผ้ามาว่าสิเอาให้
เสื้อผ้าครูเต้ย กำลังเก็บออกจากตู้เพื่อจะเอาไปแจกจ่ายให้คนใส่เนาะครูเต้
ยังดีอยู่เด้อเนี่ย
แม่น
ยบอกว่าเอาไปแจกจ่ายให้คนใส่
เจ้าของก็เอาไว้ตัวเบียร์ เออเอาไว้
อันใดเบียร์สิใส่เบียร์ก็เอาไว้
แม่นเก็บไว้ที่ละเสื้ออ้ายเจ้าตัวใดใส่